มาค่ะแล้วก็จะมาทำตำปูม้ากันนะคะนี่นะคะเราก็ทำเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทำเสร็จแล้วเราก็จะไปนั่งกินข้างบ้านกันนะคะเริ่มกันเลยนี่น่าอร่อยมากเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะ ค่ะเรามาตำกันเลยนะคะ โอ้ คนให้เข้ากันเลยค่ะ น่ากินมากเลย โอ้ น่าอร่อยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วตักใส่จานกันนะคะ น่ากินสุดๆเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปกินข้างบ้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะก็อยู่กับช่องอ๊ายอายจังนะคะ วันนี้เราก็จะมากิน
วันนี้เราก็จะมากิน
ส้มตำปูม้านะคะกับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
วันนี้น้องอิงก็จะมากินปูนึ่งแล้วก็ ปีปั่นนะคะ
เรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ
เริ่มกินเลย มาเลยนี
นี่
่
เนื้อปูเน้นๆนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เผ็ดมากเลยค่ะ
ปูม้ายั่วๆนะคะนี่
นี่
งั้นเราแกะอันนี้ก่อนนะคะ
อันนี้ก็ปูนึ่งนะคะนี่
เดี๋ยวอันนี้ขอวางก่อน ขออันนี้ค่ะ
โอ้ ดูสิคะ เยิ้มๆเลย
เลยค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยแกะไม่ออก อ๋อ อร่อยมากค่ะ โอ้ยเผ็ด โอ้ย
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย นี่นะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อย เราก็มากินอันนี้นะคะ กรอบมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยเผ็ด
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ
อันนี้ นี่ค่ะ
อร่อยมาก แซ่บมากเลยค่ะ
เยอะ นี่ อุ้ย
อร่อยมากเลยค่ะ
เยิ้มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ จิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้เท้าไก่อันนี้ใส่ผง บาร์บีคิวด้วยนะคะ อร่อยมากเลย ดูดจวบจวบเลยนะคะ
อร่อยนะคะ ก็ขอพอแค่นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เผ็ดไม่ไหวแล้วค่ะ
พี่ไอก็ขอตัวไปกินน้ำทุก2-3 แก้วก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ขอกราบสวัสดี แต่ก่อนจะลากันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกด
กระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะนี่กดให้เยอะๆเลย
ค่ะ แล้วพวกเราสองคนก็ขอลากันก่อนนะคะ
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย